เอาแข่งกันจนหลายเทื่อเลย
โอ้ไปเที่ยวไซนอบัดนี้เนาะ เที่ยวไทย คือหัวตะมาบางเพน คือเพื่อหาตะมาบางเพนสิไปเที่ยวทางไหนอีก
ครับครับลูก
ครับลุง
ก็บอกว่ายกเซเว่นมาที่บ้านเลย
ฮะ ยกยัง
ไปบ้านเลย
ยกเซ เหมาเซเว่น ใส่แน่ของฝากอะ
ของฝากผมมาให้นี่หลังรถผมมีหลักฐานพร้อมเด้
ขึ้นรถหรอบ่ โอ้มีหลักฐานพร้อมโอ้
บ๊ายบาย
ไปปะ เอาขึ้นรถเร็ว โอ้มีของฝาก เอาแล้วครับผมลุงจะไปไหนแล้วครับ
นับตังค์ก็จะกลับด้วยนะคะตอนนี้
เอาผู้ใดที่ไปไสมาไสบัดนี้คืออ่อนอัวกันบัดนี้นี่ จากผู้ที่ไปจากผู้ที่มาบัดนี้
ไปสิอยู่ไปสิไป
ไปสิอยู่ไปสิไปกันเมื่อนะบัดนี้บัดเด้อบัดเด้อ โอ้ รับตังค์ก่อนรับตังค์ก่อน เอา รับตังค์ก่อน มาให้ลุง โอ้ พ่อ แอดมินน้อยจะได้บ่แล้ว แอดมินน้อยอ่ะ เอ้ยโอ้ยเก่งเนี่ยเนาะคือเก่งเนี่ยเนาะคือเก่งเนี่ยเนาะ
ให้กลับวันเดียว
เออ คือเก่งแท้วะ
ใครอ่ะ
อาจารย์
บีเอ็ม อันนี้เอาไว้ลุง40 บาท
ลุงเหลือ
ลุงเหลือ40 บาท
เอาได้เมซอนอยู่
บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
สวัสดี
ครับก่อน ครับ
ขนมแล้วครับขนม ขนม
เอาละเอาละ
ลูกชายเท่าแก่
ลูกชายเท่าแก่ ร้านยางร้านยาง
นะครับ
แมนมาแล้ว
เอาครับพอดีเขา เอาบัตรอันของใครดีบัตรดิ ของใครดี มา
40 บาท
โอ้
เอาเลี้ยงนะ
โอ้ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับโอ้ได้ละบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้จ่าเอ็มก็ได้ เอาไปแลกกันแลกกัน อันนี้แข็งกว่านะ อันนี้มันแข็งกว่านะ
ตอนนี้
ไหนนับตังค์
เออตอนนี้แยกฝั่งแล้วแยกฝั่งแล้ว อันนี้คือฝั่งไม่กลับ
เขามาเขาลืมเราแล้วนะ
เออ เพิ่นลืมเหรอ ใครไม่กลับฝั่งโน้นใช่ไหม
วางเด้อวางรถเด้อ โอเค
ฝั่งนู้นจะกลับหมดโอ้แสดงป้าดาไม่ได้กลับที่ป้าดาไม่ได้กลับที่อยู่ผิดฝั่งนะถ้าอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้กลับเขาบอกงี้ ข้ามฝั่งก่อน
รถมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเลยครับผมต่ำออกเบิร์ดได้ครับผม
โอ้
เอา มันได้เวลาเลิกงานแล้วบอกว่านะ
เบิ่งนาฬิกาดู5 โมงแล้วนะ
นาฬิกาดัง
กลับนั่นแหละกลับเมื่อเรา
เอาบ่เมื่อนะเดี๋ยวสัมภาษณ์เราก่อนเป็นจังไดชีวิต
เอาสัมภาษณ์เลยมัน ฮอดยามสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
เป็นจังไดชีวิต มันคือจังไดก่อน
ชีวิตก็ขึ้นเขาลงเขาเมื่อกี้นี่แหละ
เราไปจังไดลำบากลำบนบ่ซุมื้อนี่
ก็พอสมควรอยู่
ลำบากลำบนอยู่บ่
พอสมควรอยู่ก็
อันตอนนี้อาศัยอยู่กับผู้ใดก่อนก็ว่าตอนนี้อาศัยอยู่กับผู้ใด
ฮะ วันจันทร์ฮอดนะสรุปวันจันทร์ฮอดนะ
บ่ตอนนี้อาศัยอยู่กับผู้ใดบ่ได้ถามว่ามื้อใดสิเมื่อ
วัน จันทร์ฮอดนะ วันจันทร์ฮอดนะ
บ่ ได้ถาม
กำลังมาลงมาจากภูผาแอก
อยู่กับเมียคนไหน
กำ
ตอนนี้จะอยู่กับเมียคนใด
ลังลงมาจากภูผาแอก
คนที่สองคนที่สามคนที่สี่
ไม่นั่นน่ะ
ฮะ
จันนี้จันหน้าเลย
คนนั้นล่ะ
หรือว่าจะจันทาแล้วแต่เขาเถอะ มันเพราะมันหลายจันไงไม่รู้จันไหนไม่รู้อ่ะ
เออจะไหนอ่ะ ไม่กลับใช่ไหม
จันทร์นั่นล่ะ
ไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหมถามก่อนไหมไม่
วันจันทร์ภายใน 7วัน ภายใน7วันวันจันทร์นั่นล่ะ
<laughs> ไม่กลับใช่ไหม
ไปก็เห็นเอง
ไม่กลับใช่ไหม
นะ
ถามเนี่ยตอบ
กลับครับกลับครับ
อ๋อ
เราคิดถึงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
จะมาทำคอนเทนต์มาเฝ้าหน้าบ้านลุงช่างคนดูเยอะ
คนดูเยอะ
ก็ดูเยอะบ่
คอนเทนต์นี้อยู่เขาจะไม่ยอมกลับไปไหน
อ๋อ
ได้การเลยถ้างั้นก็ขออยู่สัก3 ปี
ถ่ายไว้แล้วไปเปิดพรีเมียมทีหลังบ่
ภายใน7 วันครับผมวันจันทร์พุละ
จันไหน
จันทร์นั่นละ
กลับนะ
จันนี้ไม่ได้บอกจันนี้ไม่ได้บอกวันที่นะ
จ้า
ใช่ไงเขาบอกวันจันทร์ไง
นี่ มีแนวร่วมแล้วมา
<laughs>
ไม่ได้บอกวันที่
โอ
มีแน้วร่วมแล้ว จะทีมจะป้ากันได้ป่าเลย ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ไม่กลับใช่ไหม
สาธุสาธุ
ไม่กลับใช่ไหม <laughs> ไม่กลับใช่ไหม
ครับครับ ครับครับครับเมื่ออยู่
ก้อยกบที่เหลือหลายอยู่เลยให้ไปนอกเลย
ครับผม
คือบ่ฮอใส่ คือบ่ฮอ
เข้าบ่ได้จะไปเข้าเดี๋ยวไหน
เด้ท่านล็อกมันบอก
เขาไปแล้วกลับไปแล้ว
แล้ว ไว้นะ
ล็อกแล้วบอก
ก็ล็อกแล้ว
ไม่เข้าไปไหนครับ จะเข้าไปในบ้านไม่เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เขาล็อกแล้ว
กลับแล้วปั๊บ รอลื่น
รอเลื่อนเลยวันนี้รอเลื่อน เราก็รอส่งนะครับเราก็รอส่งบ๊ายบาย ไม่กลับไม่กลับอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ไม่กลับ บ๊ายบายบ๊ายบาย บริการน้ำเพลินดิ เออ
คนละคัน
เออกลับคนละคัน ขออยู่น้ำแน่
โอ้ยได้เลย
ขอเห็นยอดวิวดีขออยู่น้ำแน่
นั่ง
นางเล่นบ่
เออนั่งเลย
เจ้าเอาเจ้าเอาโต๊ะนั่นเดี๋ยวขอยเอาโต๊ะนี้เอาโต๊ะนี้เออ ขอยใต้ต้นบักตะกบ เออเจ้าอยู่ใต้ต้นไอ้
หูกวาง
ไหมบ่แมน
ต้นนั้น หูกระจง
หูกระจง บายบายครับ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 บายบาย
ไปครับ
บาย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  บายบายครับบายบาย
ปลาไปกินนะเสานา
บายบาย
เช้าเอาปลาไปเด้อ
ฮะยังไงเข้าบัดนี้
อยู่คนละสำนักเลยครับเจ้าอยู่พุ่นคอย
พอสิอยู่ใต้ต้นบักตะกบเด้อ เจ้าอยู่ใต้ต้น หูกระจง
เออโอเค
โอเคนะ
เอ็ดดิ้งกินด้วยกันมาดิ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขี่รถผ่านมาเด้อ
โอ้บาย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  บายบาย
เฮ้ย
จังไหนบัดนี้เฮาบัดนี้ ไผสิเลี้ยงอ้ายบัดนี้ ไผสิเลี้ยงอ้ายบัดนี้
กินหมูกระทะปะ
หมูกระทะ ไปไปไปหมีผู้ไป
ไปไป
ไปไปไป
ดีดิ
เออไปไป
กี่ตัว
เออกี่ตัวละ
โอเคครับไปครับดีๆครับ
โอเคโอเค มันไว้ตัวท่าน ปิดร้านนี้จากอีกต่างหาก เออกาว่าสิเป็นเส้นกระแดดิ อยากให้หน่อยจักปองสองปองกับบ่ได้ปิดร้านนี้ มันไว้ตัวท่าน
ข้างนอกไปเรียนน้ำยูหุ่นน่ะต้องได้กินอย่างเสือเด้
ฮะ อยู่กันบ่โอ้ยจ้องตากันทุกมือ
จำลูกเสือบ่
เหรอเออจ้องตาครับจ้องตาครับโอ้ยเขาสวนสัตว์ตลอดเด้ เออจ้องตาเสือตลอดเลยทุกมือนี่ เออ เอาไปเมื่อแล้วบัดนี้ โชคดี
ครับผม
เมื่อแล้วสวัสดีครับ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 